สวัสดีค่ะ กลุ่มงานสุขศึกษาโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ ขอเชิญชมทุกท่านมาร่วมกิจกรรมดีๆ กับกิจกรรมล้างมือโลกวันที่ 15 ตุลาคม วันนี้เรามาสอนท่าเต้นการล้างมือ 7 ขั้นตอนกันนะคะ เชิญชมได้ค่ะ
ล้างมือบ่อยๆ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 ขอถามสักนิดขอถามสักนิดทำไมต้องล้างมือ
อยากจะรู้อยากจะรู้ก็ขยับก็ขยับเข้ามาเลย
จะเป็นยังไงจะเป็นยังไงเธอเราไม่ล้างมือ
จะมีเชื้อโรคต่างๆติดอยู่มันจะเข้าสู่ร่างกายเธอ
ล้างแบบไหนดี ถึงจะถูกวิธี
ไม่ยากเลยจริงๆเจ็ดข้อนี้ทำง่ายเหลือเกิน
เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกัน ข้อที่สองนั้นต้องเอาฝ่ามือถูหลังมือ ข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ ข้อที่สี่ต้องเอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ แล้วก็ข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวแม่มือ ข้อที่หกเอาปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ และข้อที่เจ็ดถูวนรอบๆข้อมือ ทำประจำก็จะดีดีดี ล้างมือบ่อยๆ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 ไม่ยากสักนิดไม่ยากสักนิดมาล้างมือ
เข้าห้องน้ำกินอาหารอย่าประมาทอาจจะติดเชื้อโรคมา
เริ่มต้นวันนี้เริ่มต้นวันนี้ชวนกันให้ล้างมือ
ป้องกันเชื้อโรคต่างๆติดอยู่มันจะเข้าสู่ร่างกายเธอ
ล้างแบบไหนดี ถึงจะถูกวิธี
ไม่ยากเลยจริงๆเจ็ดข้อนี้ทำง่ายเหลือเกิน
เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกัน ข้อที่สองนั้นต้องเอาฝ่ามือถูหลังมือ ข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ ข้อที่สี่ต้องเอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ แล้วก็ข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวแม่มือ ข้อที่หกเอาปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ และข้อที่เจ็ดถูวนรอบๆข้อมือ ทำประจำก็จะดีดีดี ล้างมือบ่อยครั้งหยุดยั้งเชื้อโรคร้ายเป็นวิธี